ไอ้มึงเบาเหรอ
โอ้โห
เบาเบา
โอ้โห
ไอ้
เฮ้ย
ใช่อะ
โจ้บ้าไม่ใช่เหรอ
มึงแพ็คของกับกูก่อนเด้สัตว์
มึงอยากรู้อะไรสัตว์อยากรู้ป่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ KNS 789ผมหมดว่ะ
โอ้โหนี่มาตั้งไกลมาเอาอะไรนะ KNS 789
โอ้ย
KNS 789
เอ้ย
โอ้โห
มึงกล้ามาอีกเหรอไอ้สัตว์ฮะ
เสี่ยง เอาไหมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ทำไมไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะพี่
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ทำไมเจ็ด
เฮ้ย
เอาดิ
แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่รออะไรอ่ะดิโด
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมเจ็ดแม่กู
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงก่อนที่มึงจะอะไรกัน
ไอ้โค้กมึงอ่ะหลายครั้งแล้วไอ้สัตว์เจ็ดแม่กูไม่ต้อง
เดี๋ยว ฟัง
เจ็ดแม่
เอาอะไร
KNS 789
แกเปล่าแกตัวเปล่า
อ่ะนะ อ่ะโอเคช่วยแพ็คก่อนแป๊บนึง
แกตัวเปล่า
มึงจะเอาอะไร
เบียร์
เบียร์
เฮ้ย 789
มา 789มามึงช่วยกูแพ็คก่อนมึงนั่งทั้งคู่ โอ้โหเดี๋ยวกูว่าเล่นหน้าแม่งเลยเจ็ดโต
เฮ้ย
โอ้โห
รอหน้าเลย
ใจเย็นดิเฮ้ย
ล้อหน้าใคร ล้อหน้าใคร
แพ็คของก่อนนี้เนี่ย โอ้โหไอ้นี่ก็789ไอ้นี่
KS
เคส แพ็ค
นี่
แต่กูเห็นหลายครั้งล้อหน้าใคร
รอหน้า
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ปากมึงอะ
เฮ้ย
ปากมึงไอ้สัตว์ปากมึงไอ้สัตว์
พี่ขอเฮ้ย
ลุงจอว่ะ
น้องมันมาเอา KS เฮ้ย
อารมณ์จอ อารมณ์จอไอ้สัตว์อารมณ์จอไอ้สัตว์
น้องมาเอา KS 789
อารมณ์จอไอ้สัตว์
โอ้โธ
เฮ้ยสักทีดีกว่ามั้ง
่ เฮ้ย
ไอ้เจ็ดแม่มึงมาไอ้สัตว์มาไอ้เจ็ดแม่
แพ็คก่อนแพ็คของแพ็คของก่อน
มา
แพ็คของก่อนแพ็คก่อนแพ็คก่อน
ไอ้สัตว์มา ไอ้เหี้ยกูต้อง
กูไหว้แหละเอ้ยนี่
เจ็ดแม่กูต้องกลัวมึงมั้งไอ้สัตว์
กูไหว้แหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวออเดอร์กูตกหล่นนะช่วยแพ็คก่อนนะน้องนะมึงนั่งดิมึงนั่งน้อง
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แหม ทรงไอ้สัตว์
มึงนั่ง
ทรงไอ้สัตว์
มึงนั่งเถอะพอเหอะนะเดี๋ยวกันแป๊บนึงนะโอ้โหไอ้นี่ก็โอ้โหกูขอวะ
ทำไมอ่ะ
บุรพาพี่ขอโอ้โห
ไอ้มึงเบาเหรอ
โอ้โห
เบาเบา
โอ้โห
มึงพูดกับใครอ่ะมึงพูดกับใครอ่ะ
โอ้โห
ไอ้
เอ้ย
ใครอ่ะ
โจ้บ้าไม่ใช่เหรอ
มึงแพ็คของกับกูก่อนเด้สัตว์
มึงอยากรู้อะไรสัตว์อยากรู้เปล่าไอ้สัตว์อยากรู้เปล่า
โอ้ยเหี้ย
ร้องเลย
อยากรู้เปล่า
เน่
ไอ้สัตว์มึงอยากรู้เปล่า
อ่ะมึงเอาไปแพ็คข้างในเลย
ไอ้สัตว์มึงอยากรู้เปล่า
อ่ะเดี๋ยว
อะไรลำ
อ่ะมึงเอาอะไรเดี๋ยว
เหี้ยอะไรสัตว์
อ่ะ
ลำ
รอหน้าด้วย
เอาไปพอมึงกลับบ้านเลยมึงกลับไปก่อนเลยนะมึงไปชงเองเลยไป
ลองดูว่าไอ้สัตว์
เออไปไอ้เหี้ยนี่ก็โอ้โหไปแพ็คให้กูก่อนไอ้เหี้ยของส่งไม่ทัน ไม่สั่งเฮ้ยพอไหมเนี่ย
ไม่พอดิพี่
ไม่พอเดี๋ยวกูรอหน้าให้ สัตว์ เจ็ดโด อารมณ์จอแม่งดีไหม โอ้โห